ความสมบูรณ์แบบหรือคนที่นิยมความสมบูรณ์แบบเป็นลักษณะนิสัยที่ต้องการหรือปรารถนาความสมบูรณ์เพียบพร้อมไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรนะครับทั้งตนเองและผู้อื่นเนี่ยอยากจะเห็นความสมบูรณ์เกิดขึ้นในสายตาตัวเองนะครับไม่ให้มีความผิดพลาดไม่ให้มีความบกพร่องซึ่งคนประเภทนี้นะครับผมพูดเลยว่าจะอันตรายหน่อยนะครับถ้าหากได้ก้าวเข้ามาสู่ตลาดทุนนะครับเพื่อนๆหรือการเทรดอย่างที่เราเทรดกันนะครับวันนี้ผมจึงจะมาพูดถึงเรื่องอย่าบูชาความสมบูรณ์แบบในการเทรดจนเกินไป ก่อนที่จะไปรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆมาเติม mindset ทุกๆสัปดาห์ให้เพื่อนๆฟังด้วยนะครับ อย่างที่ผมได้พูดเกริ่นไปนะครับว่าหากใครเนี่ยเป็น perfectionist หรือเป็นคนที่ติดหลงไหลในความสมบูรณ์แบบนะครับ ถ้าหากก้าวเข้ามาสู่ตลาดทุนหรือว่ามาเทรดหรือมาลงทุนนะครับเราควรที่จะเข้าใจว่าความผิดพลาดเป็นเรื่องปกติเนาะเพื่อนๆการผิดพลาดการหกล้มเนี่ยเป็นธรรมดานะครับไม่แปลกเลยเนาะไอ้คนเหยียบซ้ำให้จำลงดินเนี่ยอย่างนั้นนะแปลกคน
คนเราหกล้มเรื่องธรรมดา
<laughs> มาเนื้อเพลงแล้วนะครับเพื่อนๆก็จริงนะครับหลายคนเนี่ยคือความสมบูรณ์แบบไม่ได้ผิดนะครับความสมบูรณ์แบบเป็นสิ่งที่ดีนะครับในบางอย่างนะแต่ถ้าหากมาพูดถึงเรื่องการเทรดนะครับการเทรดเนี่ยทุกๆการเทรดไม่มีอะไรแน่นอน 100% นะครับไม่มีอะไรที่ชัวร์ไม่มีอะไรการันตีนะครับว่าราคาจะขึ้นหรือราคาจะลงนะครับยิ่งเป็นเทรดเดอร์ที่ต้องมีออเดอร์ในทุกๆวันหรือทุกๆสัปดาห์เราเนี่ยยิ่งจะต้องได้เจอความผิดพลาดการวิเคราะห์ที่ผิดพลาดการเข้าออเดอร์แล้วสูญเสียนะครับติดลบนะครับคาดการตลาดผิด มันเป็นเรื่องธรรมดานะครับมันเป็นเรื่องปกติ แต่ส่วนใหญ่แล้วนะครับถ้าหากเราได้ผิดพลาดหรือได้สูญเสียไปแล้ว มันจะเป็น จุดเริ่มต้นชนวนนะครับปลุกอารมณ์ปลุก ความโลภความกลัวของเรานะครับทำให้เราเนี่ยหลุดแผนแล้วก็อาจจะมีความอยากได้คืนแล้วก็จนถึงขั้นสูญเสียพอร์ตแตกกันเลยนะครับเราต้องมาเรียนรู้กันใหม่เนาะเพื่อนๆว่า มนุษย์เนี่ยกลัวความผิดพลาดนะครับถ้าหากใครยอมรับได้รอดแน่นอนเพื่อนๆเราต้องมาเข้าใจ mindset นี้ก่อนนะครับเราต้องเข้าใจ เรื่องธรรมชาตินะครับว่าเราเนี่ยเป็นมนุษย์ที่ไม่ต้องการความผิดพลาดไม่ต้องการความล้มเหลวอยู่แล้ว ไม่มีมนุษย์คนไหนชอบอยู่แล้วครับเรื่องแบบนี้หากเราเข้าใจจุดนี้ได้นะครับมี mindset จุดนี้ได้อย่างลึกซึ้งเนาะเพื่อนๆย้ำนะครับว่าศึกษาแล้วก็ลองฝึกปฏิบัตินะครับเข้าใจว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้นะครับมนุษย์เราก็เป็นแบบนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับของการเทรดในระยะยาวเลยเพราะว่า อารมณ์พวกแบบนี้จะไม่สามารถทำให้เราเนี่ยตามอารมณ์ได้นะครับเราจะยอมรับในผลลัพธ์ของเรานะครับเราจะเข้าใจความสูญเสียความผิดพลาดได้โดยปกติ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องสำคัญนะครับที่เราควรจะฝึกฝนจิตใจตัวเอง เรื่องนี้สำคัญจริงๆนะครับเดี๋ยวผมจะไปยกตัวอย่างการเทรดที่สมบูรณ์แบบกันเนาะว่ามนุษย์เราเนี่ยต้องการแบบไหนบ้างหรือเทรดเดอร์ต้องการอย่างไรบ้าง เรามาดูตัวอย่างนะครับการเทรดที่สมบูรณ์แบบมันมีอะไรบ้างเดี๋ยวผมยกตัวอย่างอย่างเช่นหาจุดเข้าที่แม่นๆนะครับนี่คือความต้องการของเทรดเดอร์ทุกๆคนหรือทุกๆคนต้องการแบบนี้นะครับก็คือหาจุดเข้าที่แม่นๆนะครับ จุดเป็นจุดสวิงจุดกลับตัวของเทรนด์นะครับอาจจะซื้อจุดต่ำสุดนะครับเอาที่ปลายไส้เลย หรือไป sell อยู่ด้านบนนะครับตรงที่กำลังกลับตัวลงเนี่ย นี่คือหาจุดเข้าแม่นๆเนี่ยทุกคนต้องการแบบนี้นะครับเรื่องของเรื่องก็คือมันไม่มีเนาะเพื่อนๆมันไม่ได้สมบูรณ์แบบขนาดนั้นนะครับมันไม่มีใครที่จะเข้าจังหวะโดยแบบนั้นโดยที่ไม่บังเอิญเนาะ ส่วนใหญ่นะครับส่วนใหญ่จะฟลุกหรือบังเอิญนะครับหรือโชคดีดวงดี timing ได้อะไรอย่างนี้เนาะเพื่อนๆ แต่เอาตรงๆก็คือความสามารถของมนุษย์เนี่ยวิเคราะห์แนวโน้มอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือหาจุดเข้าแล้วจุดเข้าวาง pending ไว้จุดเข้าที่สวยที่สุดเนี่ยหาจุดเข้าแม่นๆเนี่ย ไม่มีแน่นอนเนาะเพื่อนๆยิ่งแบบ run กำไรให้ได้มากที่สุดเนี่ย Red Profit Run เนี่ยให้ได้มากที่สุดเลย RR 20 เท่า 30 เท่า 50 เท่าเนี่ยมันมีนะเพื่อนๆแต่มันไม่ใช่ทุกครั้งไปแล้วก็เป็นไปไม่ได้นะครับที่เราจะสามารถทำซ้ำแบบนั้นได้นึกภาพออกใช่ไหมครับซึ่งแน่นอนแหละเราจะต้องขายหมูไปเรื่อยๆนะครับรันกำไรในเท่าที่ควรจะรันได้เนาะเพื่อนๆทำกำไรในจุดที่เหมาะสม ก็น่าจะเพียงพอแล้วนะครับไม่จำเป็นต้องไปทำกำไรให้ได้มากที่สุด เข้าจากจุดต่ำสุดไปขายที่จุดสูงสุดอะไรอย่างนี้ ไม่มีนะครับเพื่อนๆอย่าไปติดความ perfect อะไรขนาดนั้นเนาะกับการเทรด และก็เหมือนกันนะครับเรื่อง stop loss ที่แบบโคตรสั้นอย่างเช่นบางคนเนี่ยไม่อยากจะตั้ง stop loss เลยไม่อยากจะมีจุด cut loss ไว้นะครับก็คือกลัวกราฟมันเหวี่ยงลงมากิน SL อะไรอย่างเงี้ย ไม่มีนะครับเพื่อนๆถ้าลงมาแล้วเนี่ยถ้าโดนลากแล้วอย่าปล่อยให้โดนลากเลยครับยอม stop loss ดีกว่านะครับเสียน้อยเสียยากเนาะเสียมากเสียง่ายนะคนนะส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นนะครับ และอีกอย่างนะครับความคิดที่ทุกคนต้องการก็คือทุกออเดอร์ต้องได้กำไร เข้าออเดอร์ไปต้องถูกทางนะครับ เข้าไปเนี่ยต้องเก็บกำไรให้ได้นะครับต้องห้ามผิดทางเลยต้องห้ามดอดาวเลย ซึ่งแค่ฟังแค่นี้ก็น่าจะรู้แล้วนะครับเพื่อนๆมันเป็นไปไม่ได้จริงๆนะครับแล้วก็ไม่ มันน้อยนะครับส่วนน้อยที่เราจะมีจังหวะ ในช่วงที่ถูกต้องหรือช่วงที่ดีนะครับมันก็มีแต่มันไม่ใช่ทุกครั้งไปเนาะเพื่อนๆอันนี้เราก็ต้องตั้ง mindset ตั้งความเข้าใจนะครับมีทัศนคติที่ดีต่อเรื่องพวกนี้นะครับเราต้องเข้าใจจริงๆเนาะ ลองคิดลองฝึกลองทบทวนกันดูนะครับ หลายคนเห็นคนที่ประสบความสำเร็จเนี่ยเขาทำไมเขาทำได้ทำไมเขาพอร์ตไม่แตกนะครับทำไมเขาถึงสอบกองทุนผ่านไม่เคยตกเลยเหรออะไรเงี้ยไม่มีนะครับคนที่ประสบความสำเร็จย่อมมีบาดแผลทุกคนเนาะเพื่อนๆทุกคนที่สำเร็จเนี่ยไม่มีอะไรที่โรยมาด้วยกลีบกุหลาบเนาะเพื่อนๆความผิดพลาดที่เจอมาเนี่ยย่อมเป็นประสบการณ์อยู่แล้วเนาะเพื่อนๆทุกๆคนที่เขาสำเร็จหรือทุกๆคนที่เขาเทรดเป็นมืออาชีพและเขาก็อาจจะมีความสำเร็จทางด้านการเงินมีอิสรภาพทางด้านการเงินหรือปลดล็อกพลิกชีวิตพลิกฐานะนี่ถือว่าความสำเร็จของเทรดเดอร์เนาะ แน่นอนว่าเขาเนี่ยต้องเจออะไรมามากมายนะครับพอร์ตแตกมาแล้วกี่ครั้งเนาะเสียพอร์ตสอบกองทุนเนี่ยตกมาแล้วกี่พอร์ตเนาะเพื่อนๆมันไม่ใช่ว่า เทรดครั้งเดียวผ่านครั้งเดียวทำกำไรครั้งเดียวเปลี่ยนชีวิตมันไม่ใช่เนาะเพื่อนๆเราต้องคิดใหม่คิดดูดีๆเนาะเพื่อนๆลองทบทวนเรื่องพวกนี้ดูดีๆนะครับพอเราเข้าใจเรื่องพวกนี้แล้วนะครับมีทัศนคติที่ดีมี mindset ที่ดีแล้ว เราควรจะทำมันด้วยความรู้ ความเข้าใจที่ถูกต้องดีกว่า มีแรงผลักดันมีความพยายามในแบบที่ผิดๆเนาะเพื่อนๆอันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับก็เรื่องความสมบูรณ์แบบในการเทรดเนี่ยไม่ควรที่จะไปบูชากันเกินไปนะครับแล้วก็การสูญเสียการโดนตัดขาดทุนเป็นเรื่องธรรมดาเนาะเพื่อนๆถ้าหากมนุษย์เราเนี่ยรับสิ่งนี้ได้หรือเทรดเดอร์รับสิ่งนี้ได้นะครับผมเชื่อครับว่าการเทรดในระยะยาวเนี่ยมันของเราเนี่ยจะเป็นผลดีแน่นอนนะครับถ้าหากเราอดทนกับสิ่งสิ่งนี้ได้เนาะเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปมาให้เพื่อนๆรับชมกันด้วยนะครับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ